สวัสดีครับ อยู่กับดิสรับทำบ้านแก็งนะครับผม ก็เข้ามานะครับ ก็กดรับยศก่อนนะครับ ก็บันทึกเมลไปก่อน แล้วก็ใส่เมลลงไปนะ เมลต้องเป็นเมลจริงเท่านั้นนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วกดเช็คนะครับ เช็คเมลที่บันทึกนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ ก็กดยืนยัน OTP ไปครับ ก็จะมี OTP ส่งมานะ 2578 นะครับ ผมก็ใส่ลงไป 2578 นะครับผม ก็จะได้ยศนะครับสำหรับใครที่ใจนะครับ ก็กด ticket ได้เลยนะครับ กดเข้ามา แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ แล้วก็แท็กเลขแอดมินได้เลยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ